สิ่งที่เห็นก็คือสิ่งนี้นะจ๊ะ นี่การย้อมปิดผมหงอกนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนมาดามเม้าท์แล้วก็คุณแม่ข้างหลังนะคะคุณแม่วันนี้เนี่ยก็คือเตรียมตัวมาเป็นช่างทำผมซาลอนให้เจ๊นะคะเพราะว่าวันนี้ตอนแรกอะเจ๊จะไปถ่ายคลิปแต่งหน้านะจ๊ะแต่พอมาดูผมปุ๊บมันมีความแบบวืดเดี๋ยวให้ดูนี่เจ๊อะปกติแล้วอะเจ๊จะไปทำสีผมถูกปะเพราะว่าเป็นคนที่ผมหงอกเยอะมากก็จะทำสีทุกๆ สองสาม เดือนนะจ๊ะทำครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้แต่ว่าเนื่องด้วยเจ๊ไปหาคุณหมอที่มีเขาเรียกว่าเชี่ยวเชี่ยวชาญทางด้านเส้นผมมาแล้วเขาก็บอกเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเออการทำสีผมมาโดยเฉพาะการทำสีปิดผมหงอกอะมันก็จะมีข้อสีข้อดีข้อเสียนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดไปทำสีแบบเคมีผมมันก็จะแย่หน่อยนะคะมันจะทำให้เกิดอาการผมร่วงเพราะเจ๊ไปปรึกษาปัญหาผมร่วงเออหมอเขาบอกว่าถ้าทำเคมีมันก็แบบปิดได้นานแหละค่ะแต่ว่าเคมีก็จะเยอะหน่อยมันก็จะกระทบกระเทือนกับสุขภาพของผมเยอะกว่าพวกครีมย้อมผมประมาณนี้ครีมย้อมผมก็จะแบบว่ายิ่งหาที่มีสารสกัดธรรมชาติมันก็จะทำให้ผมอะมีความแบบเสียหายได้น้อยลงประมาณนั้นค่ะทุกคนคะดิฉันก็เลยบอกอ่ะงั้นยังไม่ไปร้านทำผมแล้วดิฉันจะให้คุณแม่ช่างเสริมสวยที่ import มาจากสุโขทัยผู้ไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการทำสีผมเลยเอ๊ะหรือมี ไม่มี
ทำให้เพื่อน
เอาช่างช่างช่างมั่นใจไหมเนี่ย
ทำให้เพื่อน
อ๋อทำให้ย้อมกับเพื่อนอ่ะคุณแม่เขาเคลมว่ามีประสบการณ์ว่ามีประสบการณ์การทำผมมากับเพื่อนนะคะดิฉันก็เลยแบบอ่ะแม่ย้อมผมให้หน่อยเงี้ยนะก็เลยมาทำคลิปกันนะคะทุกคนแล้วก็ในตลาดตอนนี้มันจะมีครีมย้อมผมที่ออกมาใหม่ตัวนี้ของการ์นิเย่นะคะเราก็นี่ค่ะความที่ความที่เห่อนะคะเราก็เอามาเยอะมากเลยนะจ๊ะนี่ไม่รู้พอไหมไม่รู้พอไหมคะทุกคนไม่รู้พอไหม คือมันถูกอะมันแค่มันแค่ห้าสิบเก้าบาทต่อซองแล้วซื้อเซเว่นนะคะทุกคนคะของเจ๊ซื้อสีดำธรรมชาติมาเนี่ยแล้วก็เป็นการย้อมปิดผมหงอกนะคะทุกคนแต่ว่าในเว็บไซต์ของการ์นิเย่เขาบอกว่าถ้าใครทำสีแบบแฟชั่นอะสามารถเข้าไปดู virtual try on นะคะคือว่าลองไปดูว่าสีนี้มันเข้ากับสีผมเราหรือเปล่าประมาณนั่นแหละค่ะแล้วก็ไปซื้อตามโค้ดของเขานะก็เดี๋ยวเขียนไว้ให้ข้างใต้นี้แล้วกันนะคะทุกคนสำหรับคนทำสีแฟชั่นแต่เจนี่ผมหงอกใช่ปะก็ได้แค่สีเดียวแหละค่ะก็คือสีดำนั่นเองนะคะช่างพร้อมไหมคะช่าง
พร้อม
พร้อมแบบเสียวแผ่ว
พร้อมพร้อมพร้อม
ใจไม่ดีเลยอะช่าง
ได้
มาย้อมผมกันจ้ะทุกคนเสร็จแล้วเราจะได้ไปแต่งหน้าทำคลิปแต่งหน้ากันต่อ ชื่อเต็มๆของเขาชื่อ Garnier Color Natural หนึ่งจุดศูนย์ ผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมสูตรใหม่นะจ๊ะแล้วก็ตัวนี้มีสารสกัดจากน้ำมันธรรมชาติจากอะโวคาโด น้ำมันมะกอกแล้วก็อัลมอนด์นะจ๊ะทำให้ผมนุ่มสลวยไม่แห้งเสียอ๋อแม่เขาบอกว่าไม่มีแอมโมเนียแม่ไม่มีแอมโมเนียก็ไม่น่าจะต้องใช้แมสละมั้งน่าจะไม่เหม็นนะแล้วก็ให้สีผมสวยชัดแม้บนผมสีเข้มปิดผมขาวแนบสนิท
ไม่
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โอ้ตรงนี้เขาบอกว่าสีติดทนนานสิบสัปดาห์ป้องกันสีผมซีดจางว่าซานเฮ้ยถ้าอย่างนั้นนะเดี๋ยวพอเจ๊ทำแล้วเจ๊จะถ่ายรูปให้ดูแล้วกันนะสิบสัปดาห์แล้วเรามาอัปเดตผลให้ดูว่าสีผมจะเป็นยังไงไม่ซีดจางอย่างที่เขาบอกจริงหรือเปล่านะเดี๋ยวก็จะโพสให้ดูอีกทีนึงเป็นอัลบั้มภาพแล้วกันเด้อจะได้แบบมาดูกันว่าเฮ้ยสิบสัปดาห์ไม่สีซีดจางจริงหรือเปล่านะคะวิธีการใช้เขาบอกว่าใส่ถุงมือแกะซอง Colorant และ Developer ผสมให้เข้ากันลงบนถ้วยพลาสติก ชโลมครีมเปลี่ยนสีผมลงบนผมแห้งอ๋อไม่ต้องสระผมชโลมครีมเปลี่ยนสีผมลงบนผมแห้งด้วยแปรงพลาสติกทิ้งไว้สามสิบนาทีแล้วก็ล้างผมให้สะอาดด้วยน้ำเปล่าอ่ะเราก็จะได้สีผมที่สวยเด่นชัดนุ่มลื่น สำหรับคนที่กลัวแพ้สามารถทดสอบการแพ้น่ะได้นะก็คือเอา Developer กับ Colorant ผสมกันนิดนึงแล้วก็เอา cotton bud มาป้ายที่หลังหูปล่อยแห้งทิ้งไว้สี่สิบแปดชั่วโมงถ้าเกิดไม่มีอาการผิดปกติก็คือไม่แพ้นะคะ เหม็นไหมแม่
ไม่ค่ะ
ไม่เหม็น
ตอนแรกนึกว่าเหม็นใส่แมสนะ
มันดีตรงนี้ดิฉันนี่จะชอบมากสำหรับครีมย้อมผมอะไรเงี้ยที่เขาบอกว่าไม่มีแอมโมเนียมันจะได้ไม่ฉุนไงวิธีการทำก็ง่ายดีขนาดคุณแม่ผู้ซึ่งอ๋อจะว่าคุณแม่ไม่มีประสบการณ์ก็ไม่ได้คุณแม่มีประสบการณ์กับเป็นช่างเขาเรียกว่าช่างผมประจำบ้าน
พักกันยอม
หัดกันย้อมกับเพื่อนคุณแม่ก็ใช้ได้สบายๆนะคะยาร้านผมที่แม่ใช้ก็เพื่อนๆเขากลิ่นเป็นไงกลิ่นเป็นงี้มั้ย
<laughs> ฉุน
อ๋อเขาจะฉุนใช่ไหมอันนี้ดีเนาะไม่ฉุนเลยอะจริงๆแล้วอะมันไม่ได้มีแต่สีดำนะหนูซื้อสีอื่นมาให้แม่ย้อมมั่งดีกว่าสีน้ำตาลคาราเมลแม่แม่ <laughs> มันมีสีดำถ้าเกิดว่าย้อมปิดหงอกอะมันจะมีสีดำสีน้ำตาลเข้มสีน้ำตาลน้ำตาลคาราเมลอะไรประมาณนี้เอาไหมแม่น้ำตาลคาราเมลไหมย้อมออกมาปุ๊บหน้าสว่าง bright
เมื่อกี้แม่บีบไปกี่ซองคะ
ซองเดียวค่ะ
พอไหมนะ
พอนะ
คิดว่าพองั้นก็ทุกคนถ้าเกิดว่าผมปะบ่าประมาณเจ๊ก็ซองเดียวพอเด้อนี่ก็เห่อซื้อมาซะเยอะเลยเห็นของใหม่ในเซเว่นอะ
ไม่แล้วประเด็นคือมันถูกด้วยห้าสิบเก้าบาทเอง
<laughs> ก็
เจ๊ก็เลยรูดมาหมดแผงเลยจ้ะ
รูดมาหมดแผงเลยนะจ๊ะเอออีกอย่างหนึ่งก็คือที่เลือกตัวนี้มาเพราะว่าเขาบอกว่าอยู่สิบสัปดาห์เด้อเพราะว่าปกติแล้วถ้าเกิดใช้พวกแชมพูเปลี่ยนสีผมอะจะอยู่ไม่ค่อยถึงสองอาทิตย์แล้วมันก็จะเฟดไปแต่อันนี้เขาบอกว่าอยู่ได้สิบสัปดาห์ก็เลยอ่าจัดมาลองนะคะทุกคนคะตอนแม่ไปไปย้อมผมให้ป้าๆให้เพื่อนๆใช่ป่ะแม่ก็เอาอันนี้ไปแม่ก็ซื้อนี่ก็ได้เซเว่นนะแล้วแม่ก็บอกว่าเนี่ยของฉันย้อมนะไม่เหม็นด้วยนี่อยู่ได้ตั้งสิบอาทิตย์นานด้วยถ้าเกิดว่าแม่คิดค่าย้อมใช่ป่ะแม่ก็บวกค่าอันนี้เข้าไปอีกห้าสิบเก้าบาทถูกด้วยนะ อาชีพใหม่อ่ารับย้อมผมหัวละร้อยร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบเนี่ยแม่ก็บอกเลยบอกว่าเนี่ยของของฉันย้อมแล้วผมไม่แห้งนะผมไม่สากด้วยว่าอยู่ได้ต้องสิบอาทิตย์ไม่ต้องห่วงเดียว <laughs> เออเออแม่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 รับย้อมผมแล้วแม่ก็บอกเขาอย่างนี้ก็ได้นะบอกว่าเนี่ยของฉันนะฉันย้อมอะน้ำยาย้อมผมฉันนะมีส่วนผสมจากน้ำมันอัลมอนด์น้ำมันอะโวคาโดน้ำมันมะกอกด้วยนะเนี่ย
ขำจะขำจะกระจี้มากเลย
คนอื่นคิดสองร้อยแม่คิดร้อยห้าสิบตัดราคาเพราะต้นทุนมาห้าเก้า <laughs> เฮ้ยหรือว่าจริงๆแล้วคุณแม่วันเพ็ญคือรัตนา <laughs> ช่างขำว่ะเราต้องเปลี่ยนจากเรียกคุณแม่วันเพ็ญเป็นเรียกว่าคุณ
ไม่เอา
คุณแม่วันเพ็ญ
ว่ายังไง
ยอมเสร็จจัง
ยังเลย
ลูกค้าใจร้อนลูกค้าใจร้อน
ครบสามสิบนาทีแล้วทุกคนเดี๋ยวจะไปล้างผมก่อนแล้วก็ลองมาดูว่าครีมย้อมผมของการ์นิเย่รุ่นเนี้ยปิดผมหงอกได้อย่างที่เขาบอกหรือเปล่านะคะอ่ะไป อ่ะขอรีวิวความรู้สึกก่อนความรู้สึกการใช้งานอย่างแรกเลยคือตอนที่สระผมมารู้สึกว่าเออผมมันนุ่มดีนะแล้วก็ที่ดีมากๆคือกลิ่นไม่เหม็นเลยเว้ยกลิ่นดีมากไม่เหม็นแล้วผมมันก็เนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยผมโอเคไหมพี่ดำว่าผมโอเคไหม
ผมเงาดูไม่สากเพราะปกติเวลาเราย้อมใช่ไหมตรงเนี้ยมันจะสากแล้ว
มันจะสากมันจะแข็งแข็ง
ตรงนั้นก็เป็นครกเลยไง
ไม่สากแล้วไม่เป็นโคก ต่อมาเรามาดูประสิทธิภาพการปิดหงอกกันนิดนึงว่าเขาปิดหงอกได้ตามที่เขาบอกว่าปิดหงอกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเรามาดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง วันฮันเดรด จริงหรือเปล่าปิดหงอกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงไหมนะคะอ่ะมาดู เฮ้ยทุกคนสรุปคือมันปิดผมขาวได้แบบคือมันกลายเป็นผมดำหมดเลย เลิฟมาก love ใน energy นี้ของน้องมากเลยนะคะเพราะว่าห้าสิบเก้าบาทมาจานถูกกลิ่นไม่มีแล้วก็ย้อมง่ายขนาดคุณแม่ช่างผู้ไม่มีประสบการณ์ของดิฉันยังย้อมให้ <laughs> ซึ่งตอนนี้คุณแม่ไปนอนแล้วนะจ๊ะคุณแม่บอกง่วงไปนอนแล้วเด้อสะดวกใช้ง่ายถูกค่ะซื้อง่ายซื้อเซเว่นบิ๊กซีโลตัส ซี เจ ซุปเปอร์มาร์เก็ตคือมีหมดค่ะทุกคนดีมากๆเลยในส่วนของประสิทธิภาพการปิดหงอกได้สิบอาทิตย์อะเดี๋ยวเจ๊เก็บผลให้ดูสิบอาทิตย์แล้วกันแล้วก็แบบจะถ่ายรูปไว้ทั้งสิบอาทิตย์เราก็มาดูกันในสิบอาทิตย์หลังจากนี้ว่าจะปิดผมหงอกได้สิบอาทิตย์จริงๆอ่ะเปล่านะคะทุกคนคะแต่ในเบื้องต้น first impression มีสิบให้สิบค่ะดีเลิศปิดผมหงอกมิดอย่างแท้ทรูและที่สำคัญคือแบบผมแม่งนุ่มมากๆเลยเลิศอ่ะแล้วนี่ก็คือทั้งหมดของการรีวิวครีมย้อมผมหงอก Garnier Color Natural ราคาห้าสิบเก้าบาทซื้อได้ซื้อจากเซเว่นตัวนี้นะคะคือออกมาดีมากๆเลยใครเคยใช้ครีมย้อมผมหงอกตัวนี้ก็สามารถที่จะมารีวิวร่วมกันได้หรือว่าโอเคไหมนะรู้สึกว่าเขาจะไม่ได้มีแค่สีดำสีเดียวเขาจะมีในส่วนของสีน้ำตาลสีน้ำตาลเข้มสีคาราเมลสีดำคือมันมีให้เลือกหลายเฉดอะผมหงอกก็ไม่จำเป็นต้องสีดำอะเนาะประมาณนั้นค่ะทุกคนเข้าสู่การรีวิว item แห่งวัยกันแล้วนะจ๊ะ <laughs> ช่องเนี้ย ก็นั่นแหละ คุณก็โตไปกับดิฉันใช่ไหมล่ะคะ ผมงงหัวงอกก็มาด้วยกันนั่นแหละ รีวิวให้ดูนะ
เราจะหัวงอกไปด้วยกัน
แต่เราจะปิดงอกไม่เราจะปิดงอกไปด้วยกัน เราไม่มีงอกแล้วนะอ่ะคลิปนี้เจ๊ต้องลาไปก่อนนะทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งแกล้งเข้าไว้ใน YouTube หรือใครดูผ่าน Facebook นะคะ ฝากกด follow แล้วก็เห็นโพสต์ก่อนด้วย จะได้เจอกันคลิปหน้าจ้ะ อีก สิบ อาทิตย์เจอกันบนหน้าเพจเดี๋ยวเจ๊ถ่ายรูปมาให้ดูอัปเดตผลนะจ๊ะ วันนี้เจ๊ขอลาไปก่อนเด้อสวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีแบบนางสาวไทยผมดำ
เออเออ
เออ